เรื่องอาถรรพ์ศาลปู่เจ้า บนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ช่วงลงเขาศาลปู่เจ้า ในยามค่ำคืนมักเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านยอดไม้ หากใครผ่านเส้นทางนี้ในช่วงหลังเที่ยงคืน มักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ราวกับมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ในความมืด คืนหนึ่ง หลังจากเกิดเหตุรถบัสประจำทางของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งพลิกคว่ำ มีผู้เสียชีวิตถึงสิบราย เล่าลือกันว่าทางลงเขาปู่เจ้ากลายเป็นทางผ่านของดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน แม่จ๋าช่วยหนูด้วย เสียงเด็กหญิงวัยประมาณสิบขวบดังขึ้น ในความมืดบริเวณจุดสกัดตรวจรถ หญิงชราที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาเล่าว่า ตั้งแต่คืนนั้นเธอมักได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมา พร้อมกับภาพเงาลางๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดนักเรียนสีซีดเปรอะเลือด ยืนอยู่ข้างทางเสมอ ข้าเตือนพวกเอ็งแล้ว อย่าเล่นกับเขาศาลปู่เจ้า ลุงบุญคนเฝ้าศาลเก่าแก่พึมพำขณะก้มหน้าไหว้ศาลไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ลือกันว่าศาลปู่เจ้านี้มีอาถรรพ์ หากใครผ่านโดยไม่ไหว้ขอขมาหรือบอกกล่าว มักจะเกิดเหตุร้ายอยู่เสมอ แม้ว่าทางการสอบสวนของตำรวจจะบอกสาเหตุมาจากพนักงานขับรถเป็นพนักงานใหม่ ไม่มีความชำนาญเส้นทาง จึงเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้ แต่ชาวบ้านแถวนั้นกลับเชื่อว่าเป็นเพราะคนขับรถไม่ได้มีการไหว้ขอขมาบอกกล่าวกับศาลปู่เจ้า ทำให้เกิดอาถรรพ์ในครั้งนี้ขึ้น
โปรดกดติดตามฟังเรื่องเต็มได้ที่ช่อง